ย้ำเสมอปรับให้ชัดก่อนทำงานทุกครั้ง สวัสดีค่ะ PuiH Survey สี่สองแปดเก้า
คลิปนี้ปุ๋ยจะพามาดูองค์ประกอบของตัวกล้องระดับอัตโนมัติกันค่ะ ว่าแต่ละตัวใช้ทำงานส่วนไหนยังไงบ้าง แล้วไปเจอกันในคลิปนะคะ
ตัวกล้องเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้าง จะมีระดับน้ำฟองกลมนะคะ ระดับน้ำฟองกลมเนี่ยตัวช่วยดูด้วย ถ้าเราตั้งกล้องระดับที่สูงสูงขึ้นไปเนี่ย เรากล้องระดับมันจะอยู่แนวระนาบอย่างนี้ใช่ไหม เวลาเราจะดูอ่ะเราต้องเขย่งดู พอเรามีตัวกระจกส่องตัวเนี้ย มันสามารถดูสะท้อนได้เลย ก็ดูในระดับสายตาแล้วมันสะท้อนลงที่ระดับน้ำฟองกลม เราก็ตั้งฟองได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น แล้วก็มีอันนี้ปรับโฟกัสสายใย สายใยก็คือจะเป็นตัวสายใยดำๆในกล้องอาจจะเป็นเหมือนเลขบวก ปรับให้ชัดก่อนทำงานทุกครั้ง ย้ำเสมอ ปรับให้ชัดก่อนทำงานทุกครั้ง ก็หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนไป ต่อมาโฟกัส จะเป็นปุ่มอ้วนๆใหญ่ๆตรงนี้ หมุนไปหมุนซ้ายหมุนขวา ปรับให้ชัดก่อนทำงานเหมือนกัน ย้ำเสมอ ปรับให้ชัดก่อนทำงานทุกครั้งไอ้ตัวนี้เป็นโฟกัสที่วัตถุหรือโฟกัสภาพนั่นแหละค่ะ ที่เราเอาพูดให้เข้าใจง่ายๆ โฟกัสให้ภาพมันชัด ก็หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนไป เพราะสายตาของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนหมุนไปทางซ้ายนิดเดียวก็ชัดแล้ว บางคนหมุนไปทางขวานิดนึงก็ชัดแล้ว นั่นแหละค่ะ ปุ๋ยถึงบอกให้ไม่ได้ ต้องลองสัมผัสเอง ลองหมุนเอง แล้วเราจะรู้ว่า อ๋อ ค่าสายตาของเรา ถ้ามันจับกล้องระดับเนี่ย เราจะต้องหมุนแค่ตรงนี้ หมุนแค่ไปทางขวา หมุนแค่ทางซ้ายอะไรอย่างเงี้ย ลองหมุนไปไม่มีความว่าผิดนะคะ การทำงานต้องปรับให้ชัดทั้งภาพและสายใยนะคะ ค่า error จะน้อยมากๆ ตัวนี้เป็นการส่ายละเอียดนิดๆ เพราะว่าด้วยที่กล้องระดับ กล้องระดับอัตโนมัติทุกรุ่นนะคะ ทุกตัวเนี่ยที่มีอยู่ในบ้านเราส่วนมากนะคะ มันจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนระบบหนืดนิดๆ ก็คือตัวกล้องมันจะมีความหนืดในตัว ไม่ใช่แบบนิดเดียวมันก็ไปไม่ใช่ค่ะ มันจะต้องใช้แรงนิดนึงหมุน มันจะมีความหนืดในตัว ฉะนั้นอ่ะมันเลยไม่ต้องมีตัวล็อกแนวราบ มันใช้แค่ตัวสายละเอียดแค่นี้มันก็หมุนไปแล้วนิดเดียว อ่า แล้วก็ตรงแนวนี้ค่ะ แนวนี้ ตัวนี้แนวช่วยเล็ง เล็งวัตถุอะค่ะ กล้องระดับมีแค่นี้ ก่อนจบกันไปในคลิปนี้ มีปัญหาสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปใหม่นะคะ บาย